เนี่ยเป็นไง เจอละ
Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
โอเค ฮัลโหล สวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเว็บ Roblox <laughs> เหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำให้หาเซิร์ฟคนน้อยๆได้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อลงไป เนี่ยเป็นไง เจอละ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็อย่างแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่Google ก็ต้องเข้าอยู่แล้วแหละ ต่อไปก็พิมพ์ว่า Google Chrome Store นะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใน description ให้นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับให้คุณผู้ชมกดพิมพ์ btr นะครับผม อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ อันนี้ make it btr making Roblox better นะครับผม แล้วคุณผู้ชมก็กดติดตั้งตรงนี้เลยครับ แต่ว่าของผมติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ การหาเซิร์ฟเวอร์ได้นั่นเองนะครับ อย่างสมมติว่าเป็น Roblox Plus อะไรเงี้ย คือเราจะต้องมานั่งกดแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็สะดวกนะครับ แต่ว่ามันเมื่อย ผมก็เลยคัดสรร <laughs> BTR มาให้คุณผู้ชมแล้วนะครับ สมมุติว่าผมอยากหาเซิร์ฟเวอร์แบบเร็วๆ คุณผู้ชมก็ดูจำนวนตรงนี้นะครับผม แล้วก็ลองพิมพ์จำนวนสุดท้ายดูนะครับ ถ้าเกิดมันมีอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถอยไปเรื่อยๆ อย่างเช่นผมอาจจะถอยไปสักประมาณ 200ผมสมมติว่าผมจะถอยไปประมาณ 175 มันก็จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีเปลี่ยนพื้นหลังเป็นรูปที่เราชอบเนาะ ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ